านนี้หนานภูยังไม่มาสอนเชียร์ทองร้องเพลงเลยนะพี่
แหมองค์หญิงเพคะ พระไทยเย็นๆไว้ก่อนเขาอาจจะเพิ่งตื่นเพิ่งจะอาบน้ำก็ได้
ส่วนทางด้านคำภูพร้อมด้วยคำคุณครับ
แหม
มาเป็นครูสอนร้องเพลงครับ
โมนั่นแหละโมแต่ชักช้า ห่วงคนเดียวเลย
ก็พี่สิโบงานเยอะนี่เพคะ
เป็นไรพระองค์ท่านเห็นงุนงิดงุนงิดเป็นไร
ฉันไม่อยากจะสอนแล้วว่าพี่
อ่ะ ทำไมไม่อยากจะสอนแล้วนี่เพิ่งเริ่มไปไม่กี่เดือนเองนะพี่ยะค่ะ
ก็ ดูสิพี่ลองคิดดูสิฉันสอนร้องเพลงมาได้ตั้งหลายวันแล้วใช่ไหม พี่จะเข้าไปใกล้ก็เข้าไม่ได้ก็เพราะไอ้ม่านอีกเจ๊โบอีกคนนึง มันหงุดหงิด
อ๋ออยากเหรอเหรออยากจะเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมพี่ยะค่ะ มันจะไม่ยากเลยล่ะก็กระตุกม่านออกม่านมันก็หลุดแล้วก็เข้าไปใกล้ได้แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ถ้าโหงี้ถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงยีนก็ไม่ต้องถอดแล้วมั้งเนี่ย
อย่าลืม
ป่านนี้ไม่มาเลยพี่
เรื่องแหละ วันนี้อยากทำอะไรทำไปเลยเดี๋ยวเจ๊โบหม่อมฉันเรียกมาข้างนอกเอง
เออพี่จัดการหน่อยสิเจ๊โบเนี่ยตัวขัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะเจ๊โบเองเข้าไปเลย
ป่านนี้ไม่มาสักทีเลยจะได้ร้องเพลงหรือเปล่า
งั้นผมฉันตัดเงินเดือนเลยเพคะมาช้า
หนานภูทำไมวันนี้มาช้าจังเลยล่ะ
อ๋อที่มาช้าก็ ก็เนี่ยหลานเป้าอ่ะหลานเป้ามัวถ่วงเวลาอยู่นั่นแหละผมฉันก็อยากจะมาเร็วๆอยากพบหญิงเร็ว
แล้วตัดเงินเดือนเลย นี่ วันนี้มีข่าวดีจะบอกนะ ก็คือว่าพระองค์มีคำสั่งมาว่าวันนี้ไม่ต้องกั้นม่าน
ๆฮะ
จริงเหรอ
จริงเพคะ
ไม่ต้องกันม่าน
ไม่ต้องกั้นม่าน แต่ว่าห้ามเข้าใกล้เหมือนเดิมรู้ไหม
เข้าล็อก
พระองค์ท่านพระองค์ท่าน
รู้แล้วหน้าแหมเจ๊โบฉันรู้อยู่นะ
ไม่ต้องกันม่านเหมือนถอดกางเกงไปหนึ่งชั้นแล้ว
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็เริ่มร้องเลยเดี๋ยวฉันนั่งรอ
เอาสิก็เจ๊โบก็ไปไหนก็ไปสิจะ
เจ๊บอ
อะไร
ไม่ต้องเป็นห่วง
ซ้อมร้องแล้ว
ออกมาข้างนอกเจ๊อะ
นะพี่สีโบ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
ห้ามเข้าใกล้นะรู้ไหม
รู้แล้วครับ
นั่งนั่งดินั่งฟังร้องนอก อยากร้องเพลงไปเขาเปล่า
ร้องเลยนะ
ก็โถทำไมจะร้องไม่เป็นเพลงนี้ฝึกให้นานภูเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ตั้งแต่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวสอน
เพลงเมื่อวานใช่หรือเปล่า
เออเออเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง
องค์หญิงขึ้นก่อนนะ
เพ็ญ เด่นงามกลางเดือนสิบสองน้ำของอะไรท่วมนองปิดทองนภา
พอไหม
เชียงแส
ตลกเหรอ
น
ก็พอไหมล่ะ
ขอกันกลางระหว่างพรมแดน
พอแล้ว
แปรงฟันมาปะเนี่ย
อายบ่เห็นหน้า
แปรง เป็นแมงกินฟันฟันเข้าปาก
แฟน ปิดแดนปิดรักทำไม
เหตุ
เห็นหรือเปล่า
ดังใด
ใกล้ๆไหม
หัวใจเรียกร้องคำคืนเขายื
กลัวไม่เห็น
จ้องมองบางของไหล ลง ใจหาย
ของของหูยอดจูอยู่ใส แลงนี้เหตุงานจังใด ฉันใด บ่ส่งข่าวมา
ร้องถูกหรือเปล่า
อายอยู่ฝั่งไทย อาทิตย์ปไตยเสรี อยู่ดีกินดี อุดมไปด้วยข้าวปลา
เวียงจันทร์คือทอดให้ลา
ตัวโน้ต
เวลา
ทองตัวโน้ต
เบิ่งน้ำของ เอื่อยมา ก็เหมือนน้ำตา จ้า บัน โอ้ หากคนเฮามี ฝั่งซ้ายฝั่งขวา คืนดีคงมีหักรวม สุขสันต์ เพลงน่ารักเชียว
ขอ แม่
แม่ ช่วยเป็นพยานหนุ่มไทยฮักสาวเวียงจันทน์ฮักกันหักมัน บ่ลืม
จำได้ใช่ไหม
เหตุจังใด หัวใจเรียกร้องค่ำคืน
เดี๋ยวนะเธอนะ
จ้องมองบึงโขงไหล ลง ใจหาย ไป
ของของหูยอดจูอยู่ใส แลงนี้เหตุงานจังใด ฉะไหนบ่ส่งข่าวมา อายอยู่ฝั่งไทย อาทิ
ไม่อยู่
ตย์ไตยเส
ไปเอาเนื้อร้องเพลง
รี
เดี๋ยวมา
อยู่ดีกิน
อัดเทปไว้
ดี อุดมไปด้วยข้าวปลา
คอยเวียงใจ คือทอดหลา
สินสอดได้กี่เดือนเองสามสี่เดือน
ยเวลา เห็นน้ำคงเอื่อยมา ก็เหมือนน้ำตา จ้า บัน โอ้ หากบุญเฮามี ฝั่งซ้ายฝั่งขวา คืนดี คงมีหักรวม สุขสันต์ คง เมื่อ ช่วยเป็นพยาน
สาธุ
หนุ่มไทยฮักสาวเวียงจันทร์ ฮักกัน ฮักมัน บ่ลืม
เอาปะ
เพราะมากเลยอะ
เฮ้ย
หายากคือเพลงเนี้ย
ได้โอกาสแล้ว
ให้หนานดูนะ
เอาเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
องค์หญิงก็เสียงดีนะ
เอานะไม่ต้องเขินหรอกเราอยู่
ดีใจมากก็เป็นครับ
เสียงดีออกองค์
กันสองคนเยอะ
ก็เป็น
เสียงดีอยู่แล้วแต่คือว่าการ
เฮ้ยพระพิษ
ร้องอย่างมี
พี่พระพิษ ดูแล้วดูดู
music คลาสสิก
เอาแล้วเออ
พี่พระพิษ
อินโนสิก
เร็ว
มันจะดีไง
เฮ้ยเสียงเงียบไปแล้วเดี๋ยวดูองค์หญิงอะ
เอ้ยไม่ต้องดูจะดูทำไมล่ะ
นี่ดูแล้ว
อ้าวก็เสียงเงียบไปแล้ว
แหมไม่ดูซะด้วยนะ
เงียบเงียบเงียบไปจะทำอะไรก็ทำไปจะมาเรียกทำไมคำผิดคำผิด
ก็ขอหอมให้ชื่นใจสักปืน
อ้าว
อะไรเลยเอ้ยเดี๋ยวนี้จะไปดูอะไรเราไม่ต้องไปดู
องค์หญิง
ก็บอกอยู่นี่ว่าฉันก็อยากจะร้องเพลงลงคอร์สหนึ่ง
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เสียงเงียบแล้ว
อ่ะ ไอ้ไอ้ ไอ้แขนแขนแขน
โอ้ยตายแล้ว
เอาแล้วครับ
องค์หญิง โอ้ยตายแล้วน้ำลายยืดเลยองค์หญิง
โอ๊ยตายแล้ว พี่สีบัว
องค์หญิงแป๊บ
เป็นอะไรเนี่ย
ก็องค์หญิงชักไปทำเด็กท่าไหนก็รู้ไหมคะ
ก็ตกใจนี่
ไม่ระวังตัวเลย
เดี๋ยว พระองค์ท่านไปทำอะไรนะฮะ ทักปากแบะ ไปทำอะไรเขา
ไม่ฉันไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรได้ไงอ่ะ
จะไปรู้ไหมเล่า
ทักหูกลางปากแบะด่างฟีบ
เฮ้ยเป็นอยู่แล้วเว้ย
พอต่อ
เพื่อฉันเลยนะ
องค์หญิง
หญิงตกใจนี่
จะเรียก อ๋อ